สวัสดีพี่น้องชาวอยุธยาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ น้องกีต้าร์นิภาพรนะคะแชมป์จากรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะจากช่องวัน31นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากเลย <laughs> พ่อแม่พี่น้องนะคะ FC มาจาก หลายๆจังหวัดใช่ไหมคะโดยเฉพาะข้างหน้าเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมาแรงใจด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตมอบความสุขนะคะความสนุกสนานตรงนี้ให้กับพี่น้องชาวอยุธยา1 ชั่วโมงเต็มกับหนูนะเวลานี้แล้วกันนะคะ รู้สึกว่าวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะไม่แดดไม่ฝน <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ด้วยนะคะ โอ้เด้พี่ชายเอ๋ย บุญน้องบอกเคย ถูกความฮักจริงหาเจอ ขอบคุณค่ะ เมื่อได้มาพบอายคอยส่งจดหมายผ่านสายตามาทุกข้อเสนอ คือทำให้ใจคิดหลายแท้นอ แม่อยู่บ่คำว่าเอา ตัวให้ผู้สาวหลงมนต์จากคนแล้วนอ อ่อนแต่ยังพอนา บ่ห่างสายตาบ่หาใครต่อหากที่อายขอคงใจว่างพอรับรองเอา ญาติมันดีทะเลลมเป็นลมบ่มีฝนญาติแต่คนบ่จริงใจ ญาติมันดีทะเลลมโสดชั่วคราวอย่างแน่นะอยากได้เจอคนหลายใจ ก็บอกเป็นหยัง แค่มองตาก็รู้ว่ามาได้ไกลแต่ถ้าขอได้ อย่าให้จบแค่พบหน้า กันขอบคุณนะคะ โอ้เด้พี่ชายเอ๋ย บุญน้องบอกเคยรู้สึกดีกับใครมาตั้งนาน อยากสิพูดได้ว่า ที่ได้เบิ่งตาเวลาสั้นๆมีค่าสำคัญต่อคำว่า ได้มา ก็ได้ ย้านบ่ตีแถลงลงเป็นลมบ่มีฝนย้านติดฝนบ่จริงใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ย้านบ่ตีแถลงวงโสดชั่วคราวอย่างแฟนคลับย้านแต่เจอคนหลายใจ ก็บ่เป็นหยังแค่มองตาก็ถือว่ามาได้ไกลแต่ถ้าพอได้ อย่าให้จบแค่พบหน้า กันขอบพระคุณค่ะ โอ้ได้ผู้ชายเอ่ย ใจน้องบอก รู้สึกดีกับใครมาตั้งนานอยากสิพูดได้ว่าที่ได้พบตาเวลาสั้นๆมีค่าสำคัญต่อคำว่า ให้มา เท่าใด บ่อยากให้ใจ สองเราต้องจบแค่พบหน้า กัน ขอบคุณค่ะขอบคุณเสียงปรบมือด้วยแล้วกันนะคะ